ลงมือทำอย่างไร จึงจะสมปรารถนา ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับพบกับ Ton Gomoot อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อ คุณต้องลงมือทำอย่างไร ถึงจะสมปรารถนา สำหรับคนที่กำลังมีโปรเจกต์ มี plan ที่จะทำงาน ที่จะกำลังสมัครงาน หรือกำลังสอบแข่งขันนะครับ คุณต้องลงมือทำอย่างไร ถึงจะสมปรารถนานะครับ เรามาเปิดไพ่กันครับ เรามาเปิดไพ่5ใบกันนะครับ เช็คพลังงานเหมือนเดิม เปิดไพ่5ใบ ถ้าตรงกับเรื่องราวของคุณก็แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็แสดงว่า คลิปนี้ยังไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะครับ ไพ่หล่นลงมา3ใบ Queen of Swords Four of Cups Death Chariot Three of Cups โอเคครับ พลังงานของคนที่เข้ามาดูไพ่นะครับ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ หน้าไพ่ของคุณนะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะครับ คุณเป็นคนที่มี วุฒิภาวะนะครับ เป็นคนที่ มีปัญญา มีวุฒิภาวะ มีความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญ คุณจะ ตัดสินใจอย่างรอบคอบ และตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดครับ สถานการณ์ของคุณตอนนี้เนาะ สถานการณ์ที่เข้ามากระทบคุณตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งหรือเปล่าครับ มีโอกาสเข้ามา แต่คุณก็ยังรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งอยู่ มีเรื่องกระทันหันเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไพ่เดทนะครับไพ่เดทก็คือเป็นช่วงที่คุณจบจากสิ่งเก่า เริ่มต้นใหม่นะครับ จบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันเป็นพลังงานที่ รู้สึกว่าเอาจริงต้นชอบใบนี้นะ จบจากสิ่งเก่าแล้วเริ่มใหม่ ถ้าคุณยังมีลมหายใจอยู่วันนี้แสดงว่า แล้วคุณมาจับได้ไหมเนี่ย ต้นมองว่านะ อะไรที่มันแย่สิ่งเก่าๆที่มันไม่ดี คุณจะจบกับมันได้ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคุณฟังแล้วคุณมีคำถามว่า แล้วเมื่อไหร่ละต้น ถึงจะได้เริ่มใหม่ ถึงจะได้เริ่มชีวิตใหม่ คุณพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ สิ่งที่มันยังคาใจค้างคาใจคุณอยู่ สิ่งที่ยังค้างคาใจคุณอยู่ ความแค้น ความเจ็บปวด ความโศกเศร้าในอดีต ที่มันยังค้างคาใจคุณอยู่ คุณตัดสินใจที่จะ ช่างหัวมัน แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ วันไหนก็วันนั้นครับ อยู่ที่ความคิดของคุณเลย วันไหนที่คุณตัดสินใจว่า ช่างหัวมันเถอะ วันนี้ฉันจะเริ่มต้นชีวิตแบบไหน วันนั้นขนาดนั้นแหละครับ จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณ เริ่มต้นเส้นทางใหม่ของชีวิตคุณนะ ตอนนี้จะต้องแข่งขัน ตอนนี้จะต้องแข่งขัน ก็สอดคล้องกับหัวข้อเนาะ สอดคล้องกับหัวข้อเนาะ ว่าต้องลงมือทำอย่างไรถึงจะสมปรารถนา เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปต้นก็พูดแล้วว่าสำหรับคนที่มีโปรเจกต์ที่กำลังจะทำ กำลังที่จะสอบแข่งขัน กำลังที่จะมีการแข่งขัน ใช่ ได้ไพ่ Chariot ขึ้นมา เป็นไพ่แห่งการต่อสู้นะครับ ต้องสู้ถึงจะสำเร็จนะ แล้วคุณเห็นคำนี้ไหม สำเร็จนะ แต่ต้องพยายามนะ ความสำเร็จที่จะได้มาเนี่ยคุณต้องพยายามใส่สุดเต็มที่กับมันนะ จริงจังกับมันนะ คุณจะสำเร็จนะเขายิ้มแล้วนะ เขายิ้มนะ ยิ้มแล้วก็ถามคุณว่า เอาจริงหรือเปล่า จะเอาจริงหรือเปล่า ถ้าจะเอาจริงก็ลงมือเลยนะครับ Three of Cups เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเนาะ พอมาดูไพ่ทั้ง5ใบนี้แล้วเนี่ย เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นพลังงานที่ดีเลยนะ ตัวคุณเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่า เป็นคนที่ สุขุมรอบคอบตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เป็นช่วงชีวิตที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงที่ ต้องต่อสู้แข่งขัน เป็นช่วงที่ สำหรับ ยังไงจะบอกว่าเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเฉลิมฉลอง ในสิ่งที่ได้ลงมือทำเนาะ ติดอยู่อย่างเดียวเนี่ยคุณยังเซ็งอยู่นะครับ คุณยังเซ็งๆอยู่ ที่พูดมาเนี่ย เป็นพลังงานของคุณไหม ถ้าใช่ก็ดูกันต่อแต่ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าคลิปนี้ยังไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะครับ มาครับเรามาเปิดไพ่กัน เรามาเปิดไพ่กันต่อว่า ต้องลงมือทำอย่างไร จึงจะสมปรารถนา นะครับ ต้องลงมือทำอย่างไรจึงจะสมปรารถนา ลงมือทำอย่างไรจึงจะสมปรารถนา Three of Pentacles Seven of Pentacles เป็นนี้ โอ้ King of Pentacles นะครับ ไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับ The Tower Six of Pentacles โอเคครับนะครับ ต้องลงมือทำอย่างไร จึงจะสมปรารถนา ต้องร่วมมือ ต้องมีการร่วมมือนะครับ ต้องมีการร่วมมือกัน ต้องมีการ ได้ช่วยกันทำนะครับ ต้องมีการช่วยกันทำ ครั้งนี้ไม่ได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียวแน่ๆ ต้อง มีการประสานกันนะครับ ถ้า คุณ มีโปรเจกต์ จะทำ สิ่งใดเป็นงานของคุณเนาะ เป็นธุรกิจของคุณ คุณติดขัดตรงไหน คุณต้องขอความช่วยเหลือเนาะ จากคนที่เขา มีความรู้ จากคนที่เขามีประสบการณ์เนาะ ถ้าคุณกำลังจะสอบแข่งขัน คุณต้องหา ตัวช่วยนะ ตัวช่วยอย่างเช่น คอร์สติวไหม คุณอาจจะหาคอร์สติว หรือคุณจะหา หนังสือแนวข้อสอบเก่า ไหม หรือจะ search วิธีทำ ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ความรู้ต่างๆ ที่เขา มีในแพลตฟอร์ม ออนไลน์ทั้งหลายเนาะ ต้องใช้สิ่งนั้นนะครับ ต้องใช้สิ่งที่พูดมานะ ต้องใช้อย่างที่พูดมานะ เป็นตัวช่วยนะ ใช้เดี่ยวไม่ได้นะงานเนี้ย อุปสรรคของคุณตอนนี้ก็คือ อุปสรรคของคุณตอนนี้นะ ไพ่ Seven of Pentacles เนี่ย มันเป็นการที่แบบว่า สะสมความสำเร็จนะ ไพ่ใบเนี้ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการสะสมความสำเร็จในระยะยาวนะครับ ค่อยๆปลูก ค่อยๆสะสม ทักษะ ค่อยๆสะสม ทรัพย์สิน ไปเรื่อยๆนะครับ จะต้องใช้เวลาเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่ใบนี้มาตรงในตำแหน่งของอุปสรรคก็คือว่าคุณรอไม่ได้หรือเปล่าครับ คุณอยากให้ต้นไม้มันโตเร็วหรือเปล่า คุณเพิ่งปลูก ต้นไม้ต้นนี้คุณเพิ่งปลูกได้3วัน คุณอยากให้มันโตเท่าต้นที่ปลูกมาเดือนหนึ่ง หรือเปล่าครับ ถ้าเป็นอย่างเนี้ย ตรงนี้แหละความใจร้อนของคุณนี่แหละคืออุปสรรค ยอมรับความจริงนะว่าสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้น มันก็คือสิ่งที่เพิ่งเริ่มต้น คุณจะให้สิ่งที่เพิ่งเริ่มต้นให้มัน ได้ มาแบบ สิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มต้นนะคุณอยากให้มันได้ผลลัพธ์แบบ แบบเหมือนคุณทำมาสะสมมาได้เป็นหลักเดือนหลักปีอย่างเนี้ย มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะ ทำได้สำหรับคุณนะ อุปสรรคของคุณตอนนี้ก็คือความใจร้อนของคุณเนี่ยแหละ ความใจเร็วด่วนได้ของคุณนะครับ ให้คุณใจเย็นๆนะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้องยอมรับความจริงว่าเพิ่งเริ่มนะ ถ้าเพิ่งเริ่มเราต้องยอมรับว่าเราเพิ่งเริ่ม การที่มันเพิ่งเริ่มเนี่ยมันก็จะมีความช้า มีการเลท ล่าช้าออกไป อาจจะมีอุปสรรคยุ่มยิ้มอยู่บ้าง มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันต้อง มีหยิบจับเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาประกอบกัน พอทำไปแล้วก็รู้ว่ามันยังขาดสิ่งนี้ คุณก็ต้องไปหามา ไปแก้มา แก้ไข เอามาเพิ่มเติมให้มันครบองค์ประกอบของมัน นะครับ คุณต้องใจเย็นๆกับมันหน่อยนะ สิ่งที่ผู้คนมองเข้ามา สิ่งที่ผู้คนรอบข้างเขามองคุณเข้ามานะครับ เขามองว่าคุณนี่เป็นคนที่แบบว่าเพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ ด้านโภคทรัพย์นะครับ ด้านทรัพย์สมบัตินะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมสุดๆเลยนะ ผู้คนที่มองเข้ามาที่ตัวคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมสุดๆเลยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ คุณกำลังกังวลอยู่ สิ่งที่คุณกำลังกังวลอยู่ คือ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว คุณอยากให้มันสำเร็จเร็วเหรอครับ จากหน้าไพ่เนี้ย หัวข้อที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ลงมือทำอย่างไรให้สมปรารถนา หน้าไพ่ที่ขึ้นมาตอนนี้อุปสรรคของคุณคือความใจร้อน สิ่งที่คุณกังวลของคุณก็คือความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณกลัวว่าคุณจะ ไม่สำเร็จหรอ คุณอยากให้มันสำเร็จเร็วๆในวันสองวันนี้เหรอครับ หรือแบบว่า ยิ่งถ้างานใหญ่ๆ งานที่มันใหญ่ๆยากๆเนี่ยคุณอยากให้มันสำเร็จภายใน ระยะเวลาเร็วๆนี้เหรอครับ ใช่ไหม ถ้าใช่ พิมพ์บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังกังวลหรือเปล่า คุณอยากให้มันสำเร็จเร็วๆหรือเปล่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย ไพ่ออกมาสรุปว่า นี่นะไพ่สรุปของคุณนะ Six of Pentacles นะครับ คุณจะได้รับโอกาสนะครับ คุณจะได้รับโอกาสอยู่นะ สิ่งที่คุณกังวลว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไหม ไพ่สรุปออกมาว่า คุณจะได้นะครับ คุณจะได้สมปรารถนานะครับ แต่ว่าการสมปรารถนาของคุณเนี้ย มันจะได้มาจากการช่วยเหลือ การพึ่งพากัน คุณจะสำเร็จได้ ก็ด้วย ความร่วมมือความช่วยเหลือ จากผู้อื่น และตัวคุณ เนี่ย ก็ต้องช่วยเหลือเขาเหล่านั้นเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นการให้การรับที่เท่าเทียมนะครับ มันจะเป็นการให้และการรับที่มันเท่าเทียมนะ เขามาช่วยคุณให้สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ อย่าลืมว่าคุณน่ะก็ต้องไปช่วยเขาเช่นกันนะครับ เขาติดขัดตรงไหนคุณก็ต้องช่วยเขา หน้าไพ่ออกมาแบบนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าสิ่งที่คุณกำลังปรารถนาอยู่ มันต้องลงมือทำอย่างไรให้สมปรารถนาเนี่ย หน้าไพ่เนี่ย มีหน้าไพ่นะครับ หน้าไพ่ออกมาเกี่ยวกับการร่วมมือกัน การช่วยเหลือการทำกันหลายๆคนเนี่ย ตั้ง3ใบนะครับ นี่คือพลังงานของคุณนะ ไพ่ Three of Cups เนี่ย คือพลังงานของคุณที่เปิด5ใบแรก แล้วไพ่ที่เปิดออกมาเพื่อเฉลยคำถามว่าต้องลงมือทำอย่างไรถึงจะสมปรารถนา ไพ่3เหรียญ ไพ่ Three of Pentacles ก็บ่งบอกว่าเนี่ยต้องช่วยกันทำนะ ต้องช่วยกันลงมือทำ ไม่ได้สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว และไพ่ใบสรุปของคุณ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา แต่คุณก็ต้องมีการให้การช่วยเหลือกลับไปเหมือนกัน เขามาช่วยคุณให้สำเร็จ คุณก็ต้องช่วยเขาในสิ่งที่เขาติดขัด เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าไพ่ของคุณนะ หน้าไพ่ของคุณที่ตอบคำถามว่าคุณต้องลงมือทำอย่างไรถึงจะสมปรารถนานะครับ ขอให้คุณใจเย็นๆลงหน่อยนะ เข้าใจว่าคุณรีบ เข้าใจว่าคุณอยากให้มันสำเร็จเร็วๆนะครับ ให้คุณใจเย็นๆนะ สิ่งไหนที่มันยิ่งใหญ่ สิ่งไหนที่มันมีคุณค่า โปรเจกต์ไหนที่มันใหญ่ โปรเจกต์ไหนที่มันมีมูลค่า ที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณนะ คุณยิ่งต้องใช้เวลากับมันนะครับ คุณยิ่งต้องใช้เวลา ใช้ความทุ่มเท ใช้ความรู้ความสามารถกับมันมากๆนะครับ ถ้าคุณทุ่มเทกับมันมากๆ ใช้ความรู้ความเข้าใจกับมันมากๆ ยิ่งคุณมีความรู้ความเข้าใจกับมันมากแค่ไหน ระยะเวลาของความสำเร็จ ระยะเวลาของการที่คุณจะสมปรารถนาเนี่ย มันก็จะใกล้เข้ามานะครับ อย่าลืมนะ คุณลงมือทำน่ะ มันถูกแล้ว แต่ว่าให้คุณใจเย็นๆหน่อย ให้คุณยอมรับความจริงว่า สิ่งนี้ โปรเจกต์นี้ สิ่งที่คุณกำลังจะแข่งขันนี้ มันเป็นช่วงแรกๆที่คุณจะต้องสั่งสมประสบการณ์ สั่งสมความรู้ เก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่มันยังขาดหายไปนะเอามาประกอบกัน มันไม่สามารถที่จะทำให้มันสำเร็จสมปรารถนาได้ไวดั่งใจที่คุณต้องการนะครับ คุณลงมือทำไปเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันยังขาดอะไรอยู่ คุณยังขาดเหลืออะไร คุณลงมือทำไปคุณจะรู้ว่าคุณยังขาดเหลืออะไร เพื่อเอามาประกอบกัน ให้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการนั้นมันสมปรารถนาของคุณนะครับ นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ทุ่มเทกับมันให้เต็มที่นะครับ ศึกษาใช้ความรู้ความสามารถทุ่มเทกับสิ่งที่คุณปรารถนาให้เต็มที่ แล้วก็สิ่งไหนที่คุณไม่เข้าใจ สิ่งไหนที่คุณติดขัด ให้คุณไปขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือจากคนที่เขามีประสบการณ์ จากคนที่เขามีข้อมูล จากคนที่เขาเคยทำเรื่องนี้มาก่อนนะครับ จากคนที่เขามีทรัพยากรสิ่งนั้นที่คุณต้องการ ให้คุณขอความช่วยเหลือจากเขานะ และถ้าเขาติดขัดสิ่งไหน ถ้าเขาขาดเหลือสิ่งไหน ให้คุณช่วยเหลือเขานะครับ ต่างคนต่างตอบแทนกันนะ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาจะได้มานะครับ และนี่ก็คือคำตอบที่สรุปมาเพื่อตอบคำถามว่าคุณต้องลงมือทำอย่างไรถึงจะสมปรารถนานะครับ ก็ขอให้คุณทำสำเร็จดังที่คุณปรารถนานะครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ ขอให้ทำได้ ตนเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ